ครั้งนี้แหละเพื่อนตา
ตรงนี้แหละเราจะ
เราจะชนะ
เราจะซ้ำรอยเดิม
เราจะชนะไปด้วยกัน นี่นี่นี่มีคนลงบัฟมีคนลงบัฟ
ป่าหลบภัยชื่อไม่น่าหลบภัยเลยฮะเอ้ย
ป่าหลบภัยที่ดินของตระกูลมัก มิลลันชื่อตระกูลแม่งคุณสัตว์เราต้องเอาอะไรมามันถึงจะแบบ สไลด์ไม้สไลด์อะไรไวอย่างเงี้ย
ไม่รู้สิ
เชี่ยเชี่ยแบ็คตัวเดิมไอ้สัตว์ แบ็ค killer ตัวเดิม
อยู่ไหน
ออกฝั่งซ้าย
ปั่นไฟไหม
เชี่ย
มายัง
เชี่ยเชี่ยแป๊บนึงมันมันมันได้ยินเสียงมันได้ยินเสียงหากูอยู่หากูอยู่ ใครจะอยู่ไปแล้ว
มาแล้วเหรอ เห็นเครื่องปั่นไฟอยู่แถวเนี้ย
เออ เออคือคือตามกูเลยสัตว์
เห็นเครื่องปั่นไฟอยู่แถวเนี้ย อ๋ออยู่นี่ไง
แบ็กกี้
มา
หากันจนเจอคืออะไรวะกูยังไม่เจอใครเลยเนี่ยมืดตึ๊บ เชี่ย
เนี่ยล้มอย่างไว เดี๋ยวว่าแต่เขาเลยเราก็ล้ม
เพื่อนล่วงเอ้ยเจอเจอโทเทมพังโทเทมก่อน
โอ้
เออโดนกูพังโทเทมแน่ไอ้สัตว์ แกจะไม่รอด จากการพังโทเทมในครั้งนี้ เจ้า survivor survivor มันเราเจ้า killer มีใครไปช่วยมันนะ
ยังยังยังไม่มี
ไม่มีเลยเหรอ
เพื่อนไปได้ไหม กำลังปั่นไฟอยู่ใกล้เสร็จละสาม
คือ ก็อยู่ใกล้อยู่
สอง หนึ่งเสร็จ
เชี่ย
เอาหาอยู่ด้วยกันนี่หว่า
ไปช่วยก่อนไปช่วยก่อนเดี๋ยวมันจะตายก่อน
เฮ้ยอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
เชี่ยแบกไอ้สัตว์มันมามันมามันมา
เฮ้ยไม่น่าวิ่งเลย
มันมามันมา ไปยังไปยัง
ไปไปไปช่วยเพื่อนเลยเดี๋ยวกู ล่อให้มันอยู่แถวนี้ให้
มันไปหามึงใช่ไหมไปหามึงใช่ไหม
ใช่ใช่หากูหากู
เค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  มันก็น่าจะเห็นกูแล้วแหละเมื่อกี้แต่วิ่งฉีกมาก่อน
โอ้ยอยู่เดี๋ยว ว้ายดักกู
รักษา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 เลย
ดักกู
รักษาเพื่อนแป๊บนะ
อ่า วิ่งไต่ขอบแมปอยู่นะ เดี๋ยวอยู่ขอบแมปนะ
แบ็คอยู่ไหน
นี่
นี่นี่คือมึงเดินมาหากูพร้อมฆาตกรเงี้ย
ไม่รู้
<laughs> อยู่ไหนวะไอ้สัตว์
อยู่มุมแมปอะ กำลังตามกูอยู่
โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวซ่อมเครื่องรอ
อยู่ตรงแถวๆบ้านที่มันเป็นอิฐๆอะอย่าอย่ามาแถวนั้น
บ้านนี้ดีเหรอกูอยู่บ้านไม้
เออ แถว โอ้ยเดินเดินติดร่องชิบหายแล้ว เอ้ยตีว่าว
โดนไหม โดนไหม
ฆาตกรตีว่าวอ้าโดนแล้วเอ้ยฆาตกรใจร้อนฆาตกรฆาตกรใจร้อน
อุ้ย ไม่ ดีโชคดีโชคดี
ฆาตกรใจร้อน
กูอยู่ตรงแถวบ้านไม้นะอย่ามานะเพื่อนปั่นไฟอยู่
เออกูอยู่บ้านอิฐอยู่บ้านอิฐ
ไม่ใช่ไปไปมามาแม่งวิ่งอยู่ข้างหลังกูงี้นะ
เรียบร้อย
เออใกล้ๆกันเลยเพื่อน
รอตีได้สักเครื่อง
ที่ที่มันจะมาคือตรงไหนรู้ไหมที่ที่กูซ่อมเนี่ยเพราะมันมีที่แขวนไอ้เหี้ย
ชิบหายแล้ว
เออ
จริงด้วย
ซุ่มก่อนซุ่มก่อน มันไปแล้วบอกกูนะกูหลบอยู่ในตู้
เดินไปทางมึงอย่าออกตู้
โอเคไม่ใกล้เท่าไหร่เฮ้ยมันทุบ
หาเพื่อนสองคนแล้วไปบ้านใหญ่ตรงกลางแล้ว
เหล็กสามเครื่อง
ไปแล้วไปไกลด้วย
ไปแล้วไหมโอเคได้ กำลังไปช่วยกำลังไปช่วย
กระทืบเครื่อง
เครื่องไหน
เฮ้ยเพื่อนสองคนวนมาแถวนี้ว่ะ
เชี่ยมันกลับไปหามึงเพื่อน
ถ้ามันเพื่อนมันล่อตีนกลับมาหากู
โอเค มาได้เวลา
ยัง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 
มันไม่อยู่มันไม่อยู่มันไม่อยู่เปิงแมนไม่ทำงานมาแล้วมาแล้วเยี่ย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 ไปเร็ววิ่งเลย จะเอาเลยสัตว์จะเอาเลยแบ็ค
เข้าบ้านแล้วนะเข้าบ้าน
แบ็คเข้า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 แบ็คแบ็คกูอยู่นี่กูอยู่นี่กูอยู่นี่ เอ้ย
อุ้ย
แบ็คโดนไหมแบ็คแบ็ควิ่งเข้ามาบ้านวิ่งวิ่งเข้ามาบ้านเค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 เออเฮ้ยออกนี่ออกนี่
ขวาง
กูก็จะวางไว้เหี้ย วิ่งไปแบ็ควิ่งไป วิ่ง มันตามไม่หยุดเลย
ตามใครวะตามมึงแล้ว
ตามกู เชี่ยยา ไม่เอา ไม่เล่น
ปั่นไฟแถวนี้เสร็จยังวะ
เนี่ย เนี่ย
โดนแล้วหนึ่งแผล เชี่ยล้มยังไว
กูวางไว้แล้วกูสไลด์ไปหาในสัส ไอ้เหี้ย
มันมันมองไม่เห็นไฟสีแดงมันทำยากเว้ย
กูทำแบบนั้นทำไม
หลบมันยากอะ เรียบร้อยล่อตีนให้เฮ้ยเพื่อนอยู่ใกล้ๆเดี๋ยวกูทำระเบิดล่อตีนให้
ไปแล้วเพื่อนมาเลยเพื่อนมาเลยมันไปแล้ว
เมื่อไหร่เมื่อไหร่ คิวระเบิดจะขึ้น มานี่เอออย่ามาหากูนี่
เดี๋ยว เดี๋ยว ไปไหนแล้วไปไหนแล้วเฮ้ยมาเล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 ยมันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว
เออ กำลังมาหากูแล้ว มาหากูแล้ว
คำเฮีย คำเฮียคำเฮียช่วยช่วยเหลือ yes sir
อู้โดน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 
เชี่ยมาร์คมาร์คมาร์คกูมาร์คกูไอซาดมาร์คซักเกอร์เบิร์ก อ้า
เฮีย อีกแล้ว
กูวางไม้ผิดด้าน
โดนอีกแล้ว
กูวางไม้ผิดด้าน ต้องคานออกไปให้ไกลที่สุด อย่า ปล่อยกู ไม่
อืมขึ้นที่สูงแล้วครับเพื่อนกู
ไม่ ช่วยช่วยช่วยด้วย เออ โอเค
เจอเจอกูแล้ว
ขอบคุณครับ ไปไหนต่อไหนรักษาตรงไหนดีรักษาตรงไหนดี สั่งนี้รักษานี้
เฮ้ยมันเดินกลับไปเดินกลับไปเพื่อนกลับไปหา
รักษานี้รักษานี้
กลับไปหาหนีหนีอยู่กับที่หนี
นี่เหรอตรงนี้แล้วกันตรงนี้แล้วกัน ตรงนี้แล้วกันเอาเพื่อนไปรักษากู แบ็คอยู่ไหน
ปั่นไฟอยู่มุมมุมแมปเลย
เพื่อนคำเฮียเชี่ยแม่งมาไอสัตว์เอ้ย
บอกแล้วมันกลับไปหามึง
อย่า อย่าทำร้าย แบ็คอยู่ไหนกูกำลังไปหา
ลองไต่ขอบแมปมาถ้าเจอแล้วบอกด้วยปั่นไฟอยู่
ตายอยู่ คือได้ยินเสียงเครื่องอะแต่ไม่รู้แถวนี้ป่ะ
เออเนี่ยระเบิดอยู่เนี่ย
ไหนวะ ไม่ขึ้นอะ
ไม่ขึ้นเหรอ
เฮ้ยเชี่ยแม่งไล่กูไอ้สัส มันไล่กูติดๆเลยเพื่อน
เฮ้ยมันถูกใจอะไรเพื่อนกูนักหนาวะ
อย่า
เรียบร้อย
แบ็ค
อ๋อไม่ใช่เพื่อนกู
แบ็คอยู่ไหน
คนไหนกับเพื่อนกูนี่หว่า
แบ็คอยู่ไหน
เพื่อนร่วมทีมกันทั้งนั้นน่ะ
คือ หาเพื่อนไม่เจอ
อ๋ออยู่นี่เนี่ยวิ่งวิ่งมาวิ่งตรงมาถือกล่องเครื่องมือใช่ไหมวิ่งตรงมา
ตรงมา
ปั่นเครื่องอยู่เนี่ย
ไหนวะ มองไม่เห็น
ปั่นเครื่องเสร็จก่อนไหม หรือว่าไง
เนี่ยเครื่องนี้เหรอโอเคโอเคโอเคปั่นเครื่องเสร็จก่อนก็ได้
อืม อีกนิดเดียวเอง
เฮ้ยเกือบ
มัน มันก็กำลังตรงมาทางนี้อยู่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวดูด้านหลังให้
เชี่ยเพื่อนตาย
สามสองหนึ่ง
รักษารักษารักษา
อยู่เลย
ยิวยิวยิว อ่ะหลบหลบหลบนี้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 
ใครจะฮิวใคร อยู่ตรงนี้มองทางไม่เห็นวะ
คือเราเชี่ยมากเลยนะเราซ่อมเสร็จแล้วก็เราก็ยังอยู่ที่เดิมท้าทายเว้ยแน่จริงก็เข้ามาเลยฆาตกร คิดว่ากลัวหรือไง ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ไอ้แม่
เอ้า ไม่โดน
แพ้ชีก เฮ้ยเพื่อนล้มเพื่อนล้ม
โทษทีกูรีบไปหน่อย แย่แล้ว
ไกลมาก
เพื่อนที่มี
เฮ้ย
<laughs> มึงแก้แค้นกูใช่ไหม
รีบ รีบไปหน่อยโทษทีโทษที
ไอ้เหี้ย skill check เกมนี้กดยากจริง
คือจะให้โดน คือจะให้โดนหลอดขาวอ่ะ
วิ่งออกนี่
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูขวามึงซ้ายกูขวามึงซ้าย
อืม
กูก็ซ้ายซ้ายดีกว่าซ้ายดีกว่าซ้ายดีกว่า
ขวา ขวาขวามันมา
ซ้ายดีกว่ามาแล้วมันมาแบ็คช่วยหรือกูช่วยกูช่วยนะ หรือว่าหรือว่าแบ็คมีมันมามันมามันมาแบ็คมันมามันมา
อ่าเพื่อนช่วยเลย กูล่อตีนให้ไป
อีจ๋าไปเลย ไปเลยสหาย
เรียบร้อยหนึ่งแผล
ตุ้มไปแล้วหนึ่งฉึก
เฮ้ยเฮ้ยมันมันไม่ตามกูอ่ะ
ไม่ตามมึงเหรอ อยู่ไหนอะ
เออเครื่องปั่นไฟแปดสิบเปอร์เซ็นต์
เชี่ยเห็นละมันกำลังไปแถวบ้านไม้
กำลังไปหากูกำลังมาหากู
ฉีกขวาใช่กำลังมาหามึง
หากูแล้วกระทืบเครื่องแล้วมันมันไล่กูอยู่เอ้าไล่เพื่อนอยู่
โอเคเพื่อนเรามาเจอกัน
เปลี่ยนมาไล่กูอีกแล้ว หนีไป
เดี๋ยวกูจุกให้กูสองทีกูสองที
บอกให้หนีไป
ไม่มีทางได้กินกูหรอก ไม่มีทางคราวนี้กูล้มไม้ถูกฟัง
เพื่อนเราปั่นเครื่องเสร็จหรือยังอะ
<laughs> อย่าหวังที่จะได้กินกู สหายเอ๋ย เราคงต้องลาจากกันเพียงแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ
อืม ไม่มีไม้ให้ล้มแล้วเหรอ
ไม่มีแล้ว
ไม้มีเยอะแยะนี่
ไม้แม่งหมดแล้วย่าไม่ได้แดกกูหรอกคือ <laughs> แน่จริงก็เข้ามาเจ้า survivor กูกูนี่แหละ survivor แต่มึงอะเป็น killer แบ็ก เราลาขาดกันตรงนี้แหละแบ็ก
กำลังปั่นอยู่กำลังจะปั่นอยู่ หายเลย เครื่องปั่นไฟที่กูปั่นไว้อยู่ไหนวะ
ปล่อยกูได้โปรด ให้โอกาส
มันมันแบกมึงยัง
แบกแล้วจะถึงดีฮุกแล้วจะถึงถึงกูตายรอบนี้กูตายเพื่อนลาก่อนอ่า
แบกแล้วเหรอ สามสองหนึ่ง ติด